สวัสดีครับผมคิวและขอต้อนรับคนเข้าสู่เกม Earn to Die นะครับผมก็ถ้าอ่านผิดก็ขอ หูแตก หูแตกเลย เนื้อออกนะครับ หูแตกอ่ะเราเริ่มเล่นกันเลยนะครับ มันจะเป็นยังไง เชิญชมรับชมต่อไป เอา นะโอเค เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวอันนั้นก่อน มีเรื่องกับอันนี้เหลือเกิน ลบก่อนนะ โอเค ผมก็เพิ่งโหลดมาเล่นนะครับผม โหลดใน Play Store นะครับ โอเค โอเค อันนี้เรายังซื้อไม่ได้เนาะ เออซื้อก่อน โอเค ไปเลย ซื้อได้อยู่ อืออู้ เอ้ย ตาย เคอน อ่า โอเค โอเค เราต้องคือเกมนี้เราต้องชนซอมบี้นะครับ ให้ได้เงินแล้วมันก็จะมี เอ้ยไม่ใช่ ให้ไปถึงนู่นถึงเนี่ยเส้นชัยอะไรเนี่ย และเราก็ จะได้เงินด้วยนะครับ แล้วน้ำมันก็มีนะครับผม เอา ซื้อไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคช่างมันช่างมันเอาไปก่อนเลยนะครับ ไปเลยโอเค ตาย โอเค ปึ๊บโอเค เฮ้ยเออเอออย่างนั้นแหละเออเอ้ยอย่า เออ อืมน้ำมันจะหมดแล้วว่าตาย เฮ้ยได้ห้าสิบเก้าบาท ซื้อได้แล้วมั้ง เอาไม่ได้ เอ๊ะ โอ้น้ำมันมันขึ้น อ่ะเราเราเราจะเล่น เอ้ยชนอย่างนั้นแหละเอ้ยอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยเอ้ย <laughs> ก็อึบโอ้รถลอยได้ครับฮึบฮึบ ฮึบ อืม ฟึบโอเค โอ้น้ำมันจะหมดแล้ว โอเค กด กดซื้อ โอเคมา ขึ้นเหลือเท่าไหร่แปดสิบเก้าโอเค ไป งอ เออ อย่างนั้นแหละเอาก็ต้องชนกล่องด้วยนะครับ ฮึบ ฮึบ โอเค อยากขึ้นไปจังข้างบนจังเลยอ่ะ มันขึ้นยังไง ก็ไม่รู้นะครับ ก็ อึบอึบ โอ้โห อึบอ่าชอมบี้โคตรอ้วนเลย โอเค เราได้หกสิบสี่แล้วปะไปกันใหม่ อืมเมื่อไหร่จะถึงเออช่างอนเออ ชึงชึงโอโอ เกมนี้ในคอมก็เล่นได้นะครับผมก็ ผมเล่นในโทรศัพท์เออแท็บเล็ตแล้วกัน เอ้ยอึบอึบโอเคโอโอเคเออโอเคโอเคโอ อย่างนั้นแหละ อ่าเราซื้อได้แล้วฮึบ ไป อืม เกมนี้ก็ อืม ซอมบี้ มันเกาะได้หรือไม่นะครับในคอมมันเกาะได้นะครับ เออผมก็ยังไม่รู้นะเพิ่งโหลดมาเล่นนะครับ ก็ เล่นไปก่อนนะครับ โอเค เออเราไว้ Minecraft ก่อนนะครับผมก็ Minecraft ก็ เดี๋ยวก็มานะครับ โอเค น้ำมันซื้อได้ยังโอ้โหยังไม่ได้นะครับ ไปเลยโยฮูฉันคือซู ฮ่าฮ่าฮ่าไปเลย อ๋อ มาแล้วฮ่าฮ่าฉันคือ นักชนซอมบี้ฮ่าฮ่า เดี๋ยวผมเช็ดเหงื่อไหลมากร้อนนะครับ เออเออ โอ้โอ้โอ้ รถควันขึ้นแล้วนะครับก็เอ้ย เอ้ย หมดน้ำมันแล้ว ซื้อได้ยังอ๋อยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นไปแล้วกันเนาะ โอเค ไปก็โอเค ชนชนชน ชนชนจุบอึบโอเค ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร <gasps> ก็โอ้โห ชนเลย ชนเลย เออ อย่างนั้นแหละ โอ้ น้ำมันหมดพอดี อ่า ซื้อ ไป ขอให้ถึงเธอ อืม เออ ชนต้อง ได้เงินด้วย ชนแรงๆเลยนะครับ ก็ อึบอึบ โอ้โห ปับปับโอเค อึบ ยูฮู ว่าไง อืมโอ้ ปั๊ม โอเคหมดแล้ว โอเคครับผมอ๋อเดี๋ยวเล่นต่อกันละกัน อืม อืม ชน อืมชนเลย คือ ชนไม้ได้ด้วยนะ เปิบเปิบรถยังไม่ควรขึ้นนะครับผม คือ ชนไปเรื่อยๆครับเปิบเปิบ จนกว่าจะถึงเส้นชัยอ้อ ฮึบ อึบ ฮึบโอ้ เอ่อหมดที่เดิมนะครับ อ่ายังไม่ได้นะครับก็เล่นต่อครับ โอ้ โอเค โอเคโอเคโอเค อีเอ้ยเอ้ยเออ โอเค ก็ อี พี นี้จะเป็น อี พี แรกนะครับผมที่ผมมาเล่นอันนี้นะครับ อึบอึบอึบ อ่ารถควันขึ้นแล้วโอ้โห ฮึบอ้ายกระโดดทำไมไม่ถึง โอเค หมดที่เดิมเหมือนกันนะครับ โอเคครับโอเคครับเอาเป็นว่าผมคงขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ อย่าลืมนะครับผม เกม อะไร เออช่างมันเถอะไปไปไป Earn to Die อะไรสักอย่างเออเออช่างมันเถอะไป สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมบ๊ายบายโยโฮ